ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม พวกคุณก็จะต้องเปลี่ยนแปลงมันให้ได้ผลลัพธ์ที่สูงส่งดีงามสูงสุด เท่าที่จะเป็นไปได้ออกมาเสมอ ข้อความจากท่านฮิลาริออน ที่รักทั้งหลาย ช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่โลกกำลังมีการไต่ระดับของพลังงานสูงขึ้นทุกวันทุกวันอยู่ และเพราะฉะนั้นแล้ว ความจริงทั้งหลายที่ครั้งหนึ่งเคยถูกปิดซ่อนเอาไว้ จึงกำลังค่อยๆถูกเปิดเผยออกมามากขึ้นเรื่อยๆ อยู่ตามไปด้วย เพื่อที่จะได้เป็นที่รับรู้และยอมรับกันของพวกคุณ และเพื่อที่พวกคุณจะได้ยอมจำนนต่อหลักฐานที่ปรากฏนี้ แล้วลงมือเยียวยารักษาปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปเสีย มันมีความลับอยู่มากมายที่กำลังทยอยกันถูกเปิดเผยออกมาเรื่อยๆอยู่ แต่สิ่งที่กำลังมาพร้อมกับการเปิดเผยตัวของความลับเหล่านี้ก็คือ ความรู้สึกที่ว่าทั้งหมดนี้มันไม่มีอะไรจริงสำหรับพวกคุณผู้ที่ได้ยกระดับความสั่นสะเทือนของตัวเองให้ขึ้นมาอยู่เหนือผลกระทบของสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว เหตุผลก็เพราะว่าพวกคุณที่กำลังฟังข้อความนี้อยู่ได้เลื่อนระดับความสั่นสะเทือนของตัวเองให้ขึ้นมาอยู่ในระดับที่สูงขึ้นกว่าเดิมได้แล้วนั่นเอง และเพราะฉะนั้นบ่อยครั้งพวกคุณจึงรู้สึกราวกับว่าพวกคุณกำลังมองดูความเป็นไปของโลกอีกโลกหนึ่งอยู่เท่านั้นเอง จงรักษาภาพนิมิตของโลกที่มีแต่ความสมบูรณ์แบบและความผาสุกของทุกสรรพชีวิตบนโลกเอาไว้ให้มั่นต่อไป และการจินตนาการถึงเปลวเพลิงสีม่วง แล้วดึงเอามาใช้งานนั้นก็เป็นประโยชน์อย่างมาก เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราจึงอยากจะขอร้องให้พวกคุณจงช่วยกันทำเช่นนี้ต่อไป ถ้าใครลองมองดูโลกรอบๆตัวเองให้ดี โดยไม่เอาแต่คอยรับฟังข่าวจากแหล่งข่าวต่างๆ ที่คอยแต่จะประโคมข่าวร้ายๆกรอกหูอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแล้วล่ะก็ ก็จะพบว่ามันยังมีเรื่องราวดีๆ และเรื่องราวที่เป็นประโยชน์อยู่อีกมากมาย เกิดขึ้นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน และเกิดขึ้นอยู่ทั่วทุกมุมโลกด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าตอนนี้กำลังมีชาวโลกมากมายที่กำลังรู้สึกได้ถึงการเปิดขึ้นของหัวใจของตัวเองอยู่ ไม่ว่าจะรู้สึกได้จากข้างในลึกๆ หรือว่ารู้สึกชัดจนออกมาเป็นการกระทำภายนอกก็ตาม ดังนั้นในตอนนี้มันจึงมีความเมตตากรุณาเกิดขึ้นให้เห็นกันอยู่ทั่วโลกด้วยเช่นเดียวกัน ตอนนี้พลังงานแห่งความรักกำลังอบอวลไปทั่วโลกอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งมันก็จะไปทำให้ผู้ที่ได้รับความรักเหล่านั้นรู้สึกอบอุ่นใจ และได้รับการเยียวยารักษาตามไปด้วย และความรักนี้เองก็คือสิ่งที่กำลังเป็นที่ต้องการอย่างมากอยู่ในขณะนี้ เพื่อที่จะใช้ต่อกรกับความวุ่นวายโกลาหลของโลกที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นั่นเองและนี่แหละคือบทเรียนบททดสอบของพวกคุณที่จะต้องทำให้ลุล่วงไปให้ได้แหละ คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม พวกคุณก็จะต้องเปลี่ยนแปลงมันให้ได้ผลลัพธ์ที่สูงส่งดีงามสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ออกมาเสมอ และนี่แหละคือการใช้ประโยชน์จากแสงสว่างของพวกคุณ เพื่อสร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นแหละ และถ้าพวกคุณทำงานร่วมกับพลังงานแห่งแสงสว่างที่กำลังถูกส่งมาจากมิติที่สูงกว่าเหล่านี้แล้ว พวกคุณก็จะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างง่ายดายมากขึ้นกว่าเดิมมาก จงตั้งความปรารถนาเอาไว้ในใจให้แน่วแน่ว่า พวกคุณอยากจะเห็นโลกที่มีแต่ความสงบสุข ความมีมิตรไมตรีต่อกัน และโลกที่เต็มไปด้วยความรักเพราะว่าการตั้งความปรารถนาเอาไว้ในใจอย่างแน่วแน่เช่นนี้ ก็จะไปทำให้พลังงานอันนี้ มันค่อยๆถูกเนรมิตออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆด้วย ซึ่งก็จะไปช่วยเยียวยารักษาทุกผู้ทุกนามในท้ายที่สุดด้วย มันจะมีสักวันหนึ่งที่บรรดาผู้ที่หัวใจไร้ความปรารถนาดีต่อโลก และต่อสรรพชีวิตทั้งหลายที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ จะไม่สามารถปฏิบัติการได้อีกต่อไป ในท่ามกลางระดับความสั่นสะเทือนที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ เพราะว่าพวกเขาจะได้เห็นระบบต่างๆ และผลงานต่างๆที่พวกเขาพากันสร้างขึ้นมา พังทลายลงไปกับตา และตัวพวกเขาเองก็จะค่อยๆถอยหลังลงไปสู่ความเสื่อมสลายด้วยเช่นเดียวกัน แล้วจากนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมีอยู่ ก็จะค่อยๆถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเสียใหม่ ให้มีความสอดคล้องเหมาะสมกับระดับความสั่นสะเทือนของแสงสว่างจากมิติที่สูงกว่า และให้มีความสอดคล้องเหมาะสมกับแผนการของเบื้องบนที่ได้วางเอาไว้ให้กับโลกและมนุษย์โลกต่อไป เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเวลานี้มันจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่พวกคุณจะต้องมั่นคงอยู่บนหนทางแห่งความรักของตัวเองต่อไป มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่พวกคุณจะมองดูสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกรอบๆตัวแล้ว จะรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจ แต่พวกเราก็อยากจะให้พวกคุณรับรู้เอาไว้ว่า พวกคุณไม่ได้อยู่กันตามลำพัง เพราะว่าตอนนี้กำลังมีกองทัพแห่งแสงสว่างรายล้อมพวกคุณอยู่อย่างมากมายก่ายกอง และพวกเราก็อยากจะบอกให้พวกคุณรู้ว่า ความรักจะเป็นฝ่ายชนะในที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วจงเป็นตัวอย่างของความรักให้แก่โลกใบนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม จงมั่นคงและมุ่งมั่น จงเข้มแข็งและยืนหยัดอยู่ในความจริงต่อไป ในขณะที่พวกคุณกำลังก้าวเดินอย่างมาดมั่นไปบนเส้นทางของตัวเองอยู่นี้ จงคอยรับฟังเสียงเล็กๆเงียบๆที่มาจากข้างในของตัวเองเสมอ และจงคล้อยตามคำแนะนำของหัวใจของตัวเองไป จงค่อยๆก้าวเดินไปข้างหน้าทีละก้าวทีละก้าว และจงพยายามทำสิ่งที่พวกคุณกำลังทำอยู่ด้วยความรักนั้นแหละต่อไป และก็จงใช้ช่วงเวลานี้มีความสุขอยู่กับครอบครัว เพื่อนฝูงและสังคมของพวกคุณเอง เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่จะแสดงความขอบคุณต่อสิ่งดีงามทั้งหลายที่พวกคุณได้รับมา ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ก็ตาม เพราะว่าคุณสมบัติเฉพาะตัวของความรู้สึกขอบคุณ ก็คือมันจะยิ่งนำพาสิ่งที่พวกคุณรู้สึกขอบคุณนั้นๆ มาสู่พวกคุณมากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะว่ามันคือวิธีการที่ถูกต้อง และจักรวาลก็จะตอบสนองกลับมาเช่นนั้นด้วยเช่นกัน และในระหว่างที่พวกคุณกำลังทำกิจวัตรการงานไปตามปกติในแต่ละวันนั้น ให้พวกคุณรู้สึกถึงความสุข ความเบิกบาน ถึงความรักที่กำลังเบ่งบานอยู่ภายในตัวของพวกคุณเองไปพร้อมๆกันด้วย เพราะว่านี่จะสามารถช่วยเหลือโลกของคุณได้อย่างมากมายเลยทีเดียว มากมายซะยิ่งกว่าที่พวกคุณจะเคยรู้มาซะอีก เพราะว่าโลกใบนี้มีสิ่งดีงามทั้งหมดนี้ได้ก็เพราะว่ามีพวกคุณอาศัยอยู่ที่นี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วจงวางใจเถิดที่รักทั้งหลาย จากเทพฮิลาริออน พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นนะคะ ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ ที่คุณครูหรือว่าโค้ชหลายๆคนออกมาให้ความรู้นะคะ เริ่มต้นที่คำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากเท่าไหร่ หมายถึงว่าเราจะได้รับมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ขอบคุณอย่างจริงใจ ขอบคุณออกมาจากความรู้สึกแท้จริงจากภายในของเรานะคะ แล้วจะได้รับค่ะขอบคุณที่เข้ามาฟังนะคะ ขอให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากการฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ